ไม่มีคนมา สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล อลิตาตุง What name? อลิสา อลิสา วันนี้ใช้แป้งแผ่นใหญ่นะ เพราะจะทำเป็นแซนด์วิชค่ะทุกคน นะ แซนด์วิชแบบง่าย กรรไกรสีชมพูหาไม่เจออะ แผ่นใหญ่ไปเปล่า แผ่นใหญ่ไปก็จะลำบาก โอ้ลำบากอีกแล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้ Happy New Year ทำไมไม่อ่าน WhatsApp ที่พี่ส่งให้อ่ะ พี่คุยเรื่อง บ้านรองที่สามอ่ะ มีปัญหานะ จะไหม้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหม้เนาะโอเคค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันก็จะใส่เครื่องค่ะเธอ โอ้ย ชีสหล่นแล้ว ต้องไปเอาชีสใหม่แล้วนะเนี่ย ไม่สวยแล้วชีสเนี่ย เอาชีสมาใส่แป๊บนึง ฉันก็พยายามติดต่อเธอ ฉันก็ติดต่อเธอไม่ได้ ตุ๊กกี้ทำผ่านคุกกิ้งตุ๊กกี้ทำ อ๋อ ไม่ได้ทำ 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 พี่รอส่งวันที่ 25 28 เดือนเนี้ย ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วไง อันนี้ฉันพับไม่เก่งไงเธอ พับยังไงอะ <laughs> พับไม่เก่ง มัน double ชีส double ไอ้นี่ไงเธอ <laughs> เลยไม่สวยเลยอ่ะ มันเยอะไปอ่ะ แต่เขาชอบแบบนี้ไงจ๊ะ ไม่ได้ทำโชว์นะ อันเนี้ย แต่ว่าทำไงได้อะ มันก็ต้องโชว์ป่ะล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดแก๊สแล้ว เอย ปิดเตาแล้ว พี่รอส่ง เพราะพี่ไม่แน่ใจไง พี่ลบวิดีโอเยอะแล้ว รอส่งวันที่ 28 อีกทีนึง ไม่ได้ ที่โน่นไม่ได้เลย ไม่ได้เหรียญเลย ที่นี่ดีกว่า วิดีโอก็ตัดต่อ วิดีโอตัดต่อคนละแบบนะ ตัดต่อสองรอบ แล้วก็เร่ง speed คนละ speed ทำให้กรอบก่อน ทำให้เขากรอบ โอเคป่ะ อันนี้ทำเสร็จอาจจะลงนะ อาจจะไม่ได้ชงอาหารให้ดู อาจจะไม่ได้ชงกาแฟชงอะไรให้ดูนะ แล้วแต่อารมณ์ ถ้าปังเหรียญมันก็จะมาที่บ้านฟ้า ถ้าทำปังจอดในนี้ คุณนายซีเคเลิฟอานิสงส์ถ้าทำปังเหรียญไม่มี ไม่ปัง ไม่ปัง ก็บอกว่าไม่ปัง 0.2 0.3 อีกแล้วที่โน่นน่ะ The Official Life ยังได้ 0.13 0.15 ยังได้เยอะอ่ะ นึกออกไหม เยอะนะสำหรับฉันอ่ะ 0.13 อ่ะ มันยังไม่กรอบอ่ะ ให้มันกรอบก่อน อาจจะไม่สวยแต่อร่อย โอเคไหม เอาชีสใส่ให้มันติดกัน โอเคป่ะ ให้มันติดกันเพราะชีส ถ้าลบแล้วยื่นต่อได้ใช่ไหม ไม่ยื่น อ๋อใช่เขาให้เคลียร์ เขาให้เคลียร์ เขาให้ส่ง พี่ไม่ยื่นอุทธรณ์ พี่ไม่ยื่นอุทธรณ์ พี่ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เขาให้เคลียร์ช่องแล้วก็ส่งใหม่ นึกออกไหม พี่ก็เลยเคลียร์ช่องส่งใหม่ แต่ก็เป็นอุทาหรณ์ไง พี่คิดว่าพี่เอารูปมาลง พี่คิดว่าพี่เอารูปมาลง คลิปเก่าเป็นไปไม่ได้ เพราะมือถือคนละเครื่อง แล้วก็พี่จะบอกทุกคนเลยว่าลบลงโพสต์เสร็จให้รีบลบ ลงโพสต์เสร็จให้รีบลบ พี่จะบอกทุกคนเลยอ่ะ พี่จะมาทำเองได้ไงอ่ะ นึกออกไหม บางคนเราไปปรึกษานะ พี่ใช้มือถือเหมือนแบบ เหมือนกลัวเราเอาคลิปซ้ำกับช่องอื่นมา ก็เขาทำหลายช่อง หลายช่องแล้วไงอ่ะ คนอื่นเขามีเป็น10ช่อง แต่เขาก็แยกทำอ่ะเขามีมือถือเยอะคนอื่นอ่ะ นึกออกไหม พี่ก็มีมือถือเยอะ กรณีว่าเอาคลิปจากช่องอื่นมาเป็นไปไม่ได้ กรณีเนี้ยตัดทิ้งเลย แต่พี่คิดว่าพี่เอารูปมาจากเพจอื่นแล้วคนอื่นเอามาลงก่อน พี่คิดว่านะ พี่คิดว่าของพี่กรณีของพี่อ่ะ พี่เอามาลงทีหลังเขารูปนั่นแหละ รูปเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ รูปทหารรูปอะไรอ่ะ พี่ทำไม่ซับซ้อนไง คนอื่นเขาลงรูปเยอะๆๆแต่พี่คิดว่าพี่ลายตา พี่ก็เลยรูปลงรูปอันเดียวนึกออกไหมพี่คิดว่ารูปนั้นแหละ พวกนั้นแหละมีปัญหา พี่ก็เลยลบออก ลบคลิปที่มีรูปออกแล้ว น้องไม่ได้ลงวิดีโอเลย ทำก็เอาเหรียญมาก็ไม่ได้ ไม่ต้องไปไหนกัน ก็เธอไม่ลง เธอไม่ได้ไลฟ์นี่ ฉันบอกให้ไลฟ์เนี่ย ไลฟ์เหมือนฉันเนี่ย ไลฟ์นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ไลฟ์เยอะ ไม่ได้ไลฟ์ทางการเนี่ย อาหารเช้าเนี่ย ตั้งเนี่ย ตั้งขำๆเนี่ย แล้วก็ไลฟ์ เดี๋ยวนะ ได้แล้วนะ ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนดู ไม่สวยหรอก แต่ว่ามันก็ต้องทำไง มันเป็นงานของเราอะ เราจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้หรอก คนอื่นเขาเก่งไง เราไม่ได้เก่งอะเธอ ฉันไม่ใช่คนทำอาหารเก่ง แต่ว่าฉันก็ทำอร่อยไง ลูกชอบไง ลูกก็ชอบกินที่เราทำไง เราก็เลยมีกำลังใจทำ แล้วก็บางคลิปอาจจะ 10,000 วิว 20,000 วิว บ้านฟ้าเนาะ 20,000 30,000 วิว ใช่ ได้ยัง เอ้า ได้ยังอ่ะเธอ ได้ยังจ๊ะ ได้ละบอก โอ๊ย มันกลับหัวไหม เห็นหน้าไหมเมื่อกี้ โอ้ มันกลับหัวเหรอ ได้ไหมเนี่ย พี่ว่ามันกลับหัวนะ ได้ไม่ได้ก็จะเอาละ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กลับหัวนั่นน่ะ ภาพกลับหัวแล้ว จริงๆ อยากคุยไง แต่ว่าเธอก็ไม่ว่างใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูแล้ว ไม่ได้ชงกาแฟหรอกวันเนี้ย ไม่ได้ชงอาหารหรอก ไม่สวยแต่อร่อยเด้อ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูจ้ะ เพราะว่ามันเป็นสโลแกนของช่องเนาะ มันต้องหั่นให้คนผู้ชมดูไง หนึ่งวันน่ะทำอาหารสามเมนู บางทีก็สองเมนู วันเนี้ยทำสองเมนู เพราะว่าตอนกลางวันลูกไม่กิน มันก็เลย หัวตั้งหรือกลับมีค่าเท่ากัน เห็นที่รองจาน อ๋อ เห็นที่รองจาน แล้วเห็นยังเนี่ย เห็นยัง เมื่อกี้มันกลับหัวไง ไอ้ที่มันล้มอ่ะ ฉันเห็นเธอไปคอมเมนต์คนโน้นคนนี้อยู่ แต่ฉันก็ขึ้นฟีด ฉันถึงจะไปหาเธอเนาะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง มันขึ้นฟีดเราก็ไป ไปก็ ช่างมันเถอะ อ่ะ ได้ละ ไป เดี๋ยวก็จะลงละ โอ้ อันนี้มันยังจะหั่นอยู่เลยเนี่ย ไม่ต้องหั่นแล้วมั้ง อันเนี้ย แบบนี้ไม่ต้องหั่นละอะ โอ๊ย ร้อน ร้อน อู้ ต้องถ่ายวิดีโออะเธอ เดี๋ยวนะ ถ่ายรูป ได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ข้างนอกเนี่ยกรอบเห็นไหม แต่ไม่หั่นแล้ว พอละ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ หัวตั้ง นั่งเดี๋ยวฟังอยู่ ไม่ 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ 20 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ I love you.